สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวัน เอ่อ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมแล้วเนาะ ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะมีวันนัดรวมญาตินิดหน่อยนะคะ ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวันนะคะ ทุกคน ก็คือเราจะกินข้าวกันที่บ้านนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แมวก็ต้องเคลียร์บ้านนะคะ แล้วก็เตรียมของที่จะทำให้พวก เอ่อ ลูกๆของแฟนกินกันนะคะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาให้กำลังใจแมวกันด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะลงคลิปยาวไปเลยนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ จนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันในครัวก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆทำกันไปทีละจุดค่ะนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มที่เครื่องล้างจานกันก่อนเลยนะคะ ก็ รวมจานให้หมดนะคะ แล้วเราก็ ทำง่ายๆค่ะ ก็คือแค่กดนะคะ แล้วเราก็ เอ่อ กดอัตโนมัติเนี่ยนะคะ ก็คือเครื่องจะทำงานเองโดย อัตโนมัติค่ะ ก็เลยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ สำหรับเครื่องล้างจานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมผลไม้ให้กับคุณชายแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีมะม่วงค่ะ มะม่วงสุกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสับปะรดค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมผลไม้ให้คุณชายกันนะคะ อ๋อทุกคนคะหิมะตกแล้วค่ะ ดูนะคะ โอ้เย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่องศานะ น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะคะ ดูนะคะ หิมะตกแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เข้าวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ใกล้เข้าวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ดูนะคะ อ๋อ หิมะตกเต็มเลยค่ะ โอ้ สวยนะคะ แต่หนาวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินมาดูหน้าบ้านกันบ้างนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้แต่เย็นมากเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ หิมะตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้แมวต้องออกไปทำงานตอนเช้านะคะ แต่ก็ดีนะคะที่รถอยู่ใต้หลังคานะคะ ก็คงไม่มีหิมะเยอะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นค่ะว่าหิมะจะเยอะแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ สับปะรดกับมะม่วงนะคะ เอ่อ ของว่างของคุณชายของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นไปให้เขากันค่ะ เขาก็กำลังทำงานอยู่นะคะ Home Office ค่ะ Bitte schön.
<gasps>
Was sagst du?
ขอบคุณครับ
น่ารัก
Ja.
เนี่ยนะคะ เอามาจากบน เอ่อ จากห้องใต้ดินนะคะ ที่เราเอาออกมานะคะ เพื่อที่จะมาจัดแต่งนะคะ เนี่ยนะคะ หิมะเริ่มจะสูงแล้วนะคะ นี่นะ ตกเรื่อยๆลงมาแล้วนะคะ ตกเยอะมากเลยค่ะ สวยนะคะ แต่หนาวค่ะ นี่นะคะ จัดกันเล็กๆนะคะสำหรับบ้านเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะจัดกันเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดเต็มกว่านี้อีกค่ะ นี่เป็นบ้านไฟนะคะ ที่ตกแต่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราก็จะแต่งเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าพิเศษนิดนึงเนาะ Good มาก นี่คือบรรยากาศของเอ่อข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปกวาดถนนนิดนึงนะคะสำหรับให้มีทางเดินสำหรับคนเดินค่ะ แต่ว่าเรากวาดแค่นิดเดียวค่ะ ดูสิคะหิมะเต็มเลยเนาะ ก็สวยนะคะ แต่ว่าหนาวมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือหน้าบ้านเรานะคะทุกคน So ภารกิจเอ่อทำความสะอาดบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเตรียมของสำหรับที่จะเตรียมรับแขกในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ก็จะมีเอ่อวันท่านทอดนะคะ ก็คือเกี๊ยวทอดนั่นเองนะคะ ที่เราจะทำนะคะ แล้วก็จะมีพิซซ่าทอดค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปกัน บรรยากาศตอนนี้นะคะโหขาวโพลนเลยนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นชัดมากเลยค่ะ เพราะว่าขาวไปหมดเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมไส้ของเอ่อเกี๊ยวทอดกันนะคะ แล้วก็เอ่อเตรียมไส้ของพิซซ่าทอดกันค่ะ ก็หมูก็ประมาณนี้นะคะ หมูเนื้อหมูล้วนเลยนะคะทุกคน ถ้ายังไงนะคะ วันนี้เราก็เตรียมของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อก็รอชมวันพรุ่งนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เอ่อเราจะมาทำของกันตอนที่แมวกลับมาจากที่ทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมกันมาจนถึงบัดนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะเอ่อสามีแมวก็เอ่อมากวาดถนนหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ครอบครัวจะมากินข้าวกันเนาะแต่เช้านี้เราต้องไปทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามเดี๋ยวเราก็ออกไปทำงานกันเลยนะคะ นี่นะคะตีสามนะสามนาทีนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปถึงที่ทำงานก่อนนะ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปเตรียมเข้าที่ทำงานกันค่ะ ตอกบัตรแล้วก็ทำงานจ้า วันนี้อยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็เริ่มทำงานกันเลยนะ นี่นะคะคำที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ เขาก็จะเป็นคำอวยพรแบบนี้นะคะ คือ Merry Christmas ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเปิดเครื่องกาแฟกันเลยนะ แค่แตะอะค่ะ เครื่องก็ทำงานแล้วนะ แล้วก็ดูเครื่องเย็นนะคะ เครื่องเย็นก็ต้องเปิดนะ แล้วก็เปิดเครื่องกาแฟตัวนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดร้านนะคะ เครื่องจะได้ร้อนทันนะ นี่นะคะ เราก็มาเอากาแฟกันนะ นี่เหมือนเดิม สองเอสเพรสโซ่นะคะ ก็คือ double นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ตื่น ข้อตกลงของร้านอาหารในสนามบินเนี่ยนะคะ ในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้บริการในร้านอาหารนะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่ฉีดยาแล้วนะคะสอง สองเข็มนะคะ อย่างน้อยนะคะ แล้วก็เอ่อจะต้องเอ่อเหมือนกับมีใบรับรองการตรวจ test มาแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ใบยืนยันว่าคุณฉีดยาแล้วนะคะ เปิดร้านแล้วจ้า เดี๋ยวไงก็ทำงานกันไปจนกว่าจะเลิกงานเลยนะคะ ก็ประมาณสักถึงเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปเตรียมของที่บ้าน แล้วก็เตรียมต้อนรับหนุ่มๆนะคะ แล้วก็ลูกๆของแฟนค่ะ So เลิกงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รีบกลับบ้านก่อนเนาะ แล้วก็ไปเตรียมของค่ะ โอเคค่ะ ฮัลโหล ลูกสะใภ้นะคะ มารับค่ะ ลูกสะใภ้คนสวยค่ะ เดี๋ยวไงเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
Guten Tag.
ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมของกันเลยนะ
Thailändisch.
เจริญอาหาร
Was?
เจริญอาหาร
Johnny in the Hand?
เนี่ย
Du musst doch.
อันนี้คือของขวัญคริสต์มาสนะคะจากลูกๆ Das
Macht aber nichts.
ja
Tada!
Das ist gefährlich, ne?
<laughs> Gut gemacht.
Ist
Ist ja kein, kein,
So.
Rasenstrom, ne?
kein Akku drin.
Ja, ja, ja.
Zum nächsten Bar Mitzvah, wenn
Nee,
อันนี้ erste Geschenk นะ
Ja,
erste Geschenk
ja.
von heute, ja.
Da brauche ich mich ja nicht, nicht mehr nach unten.
Äh, ja, genau, gut gemacht.
genau, ist gut für, für den Körper jetzt.
Ja, so mach so.
Bisschen?
Das ist für mich.
Guck mal, so ist genauso, siehst du?
Oh, das ist für mich.
Bei dir, schwul ist auch ein Schimpfwort, ne?
อันนี้ของแมวนะคะขอบคุณค่ะ
Schwul, schwul ist ein Schimpfwort bei dir, ne?
Dankeschön, Dankeschön.
Nein, nein, nein. Doch, bei ihr ist Schimpfwort schwul. Gerne.
Äh, Dankeschön. Wuhu, hier.
Gerne. Legendär, ne?
Genau.
Also, das ist von Dominik. Dankeschön.
Ja, ich denke doch.
ขอบคุณค่ะ
Ja, das ist das, ja, stimmt.
Und das ist was denn ist.
Dankeschön. Hier, danke.
Ja.
Und danke.
Ah, Sabadikab.
เดเดดีเดนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ Dankeschön. Das ist
ขอบคุณครับ
Da kannst du auch machen für mich.
Hab muss man.
ขอบคุณครับ ครับ
Da.
ขอบคุณครับ
Mach mal auf.
Nee, jetzt du.
ขอบคุณครับ
อื มอันนี้กินก่อนนะคะ
<laughs>
Kann ich mal machen?
เออ
Nein, danke.
Ja, dann kannst du ihn immer so kraulen, so an deinem Kinn.
Das ist von wem war das? Das ist vom
Vom Weihnachtsmann.
vom Weihnachtsmann. Weihnachtsmann und Weihnachtsfrau ist noch nicht. Das ist vom Dominik und vom Niklas.
Weihnachtsfrau.
Weihnacht duft in jedem Raum.
<laughs> Das heißt Christkind.
Fröhliche Weihnacht überall, fröhlich durch die Lüfte.
<laughs>
Oh mein Gott, das ist und das ist, das ist, es ist ein
Ja, genau.
เอ่อ das ist เอ่อซุ้ม wie heißt das ใช่อ่ะผ้าพันคอค่ะ
Schal, ja. Ein Schal, deutsche Sprache, schwere Sprache, ja.
ผ้าพันคอ อ๋อ erste yeah
Oh mein Gott,
ขอบคุณค่ะ
ein Schal, Kap und Kap.
Dankeschön ขอบคุณค่ะโอ้สวยชอบ Ja, natürlich.
Und das hast du auch geschenkt?
Dankeschön. Und danke für seine Frau auch, ja.
Okay.
Gut schön, seine Frau auch, ne?
Ja, ja, das mache ich. Richte ich doch gerne aus.
Okay.
So, wo ist der Dicke?
Dein Name.
Dankeschön, vielen Dank. Oh, das ist schön ein Tag.
Ja, die neue, Dankeschön, neue Duft.
Oh mein Gott, was ist das? Was ist das?
Äh, Duft, äh, wie heißt das?
Du?
Parfum.
Parfum.
Parfum น้ำหอมค่ะ
Das ist Französisch.
น้ำหอมค่ะ น้ำหอม So the next ja the next ของลูกสะใภ้นะคะ
Parfum.
แล้วก็ของ
Ui.
ลูกคนโตค่ะ นี่นะคะ
Oh.
เฮ้ยแม่ซะ Für Andreas.
Oh. Ah.
<laughs> So, bitte schön hier, Messer.
So ein schnelles Ende.
Dankeschön. Dankeschön, ขอบคุณค่ะ Zum Kochen.
ขอบคุณครับ
Weißt du? Na komm schon. Ja, yes, okay, bitte schön von uns.
Alles Gute. Oh, alles Gute.
<laughs> แต่ว่าเอ่อคริสต์มาส Geschenk haben wir zusammen gemacht noch, ne? Du hast das der der Mann gegeben. <laughs> แกะเลยค่ะเออ
Warum?
Warte.
Das ist was anderes.
Nee.
Für Männer.
<laughs>
Für mich ist es was. Ein Tick zu weit.
Ja, genau. Das ist auch.
Ja, hat Papa, Papa hat das ja.
Oh.
Ja, vielen Dank nochmal.
Uh. <laughs> ขอบคุณค่ะเหมือนกัน
Genau.
Genau.
Kannst du wieder.
<laughs>
Zu. Eau de Parfum ist voll gut, weil das hält voll lange.
Ist nur natürlich dann.
Wenn du so Eau de Toilette hast, ist nicht so geil.
Ja, diese Schokolade hast du?
Eau de Parfum. ขอบคุณครับ
Ein Zuschuss
Eh?
Sehr gut.
für dir auch immer, was du gerne haben möchtest.
Ja, ja, ja. Das ist so wichtig, damit es so vierundzwanzig Stunden oder so hält.
Ja.
Vor Weihnachten,
Vielen Dank. Vielen Dank.
ne, für immer das, was du auch gerne dir anschaffen möchtest,
Hm, vielen Dank, vielen Dank.
geeignet.
Ja. Muss,
Das ist irgendwie ein bisschen Süßes.
Es wird,
ja, muss ich, muss ich ja nicht auspacken jetzt. Ne?
bei Niklas wird es eine.
Merci, merci.
อืมเออ
Merci.
Ja, danke auch.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Ja.
ขอบคุณ ค่ะ
Ey, wie sagt ihr jetzt auch ขอบคุณครับ
Guck, guck,
Und du musst doch, äh, was musst du da mal sagen?
Ja ไม่เป็นไรครับ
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 อ๋อ
Musst du sagen.
โอเค
Ich sag ขอบคุณ ครับ
Ich sag ไม่เป็นไรค่ะ
Ich sag ขอบคุณครับ Was sagst du?
Genau ไม่เป็นไรค่ะเอ
Ja,
อโอเค
geht doch.
อันนี้ของแมวให้แฟนนะคะ อันนี้ของแฟนให้แมวค่ะเป็นอะไรนะ อยากรู้จักเลย ตอนนี้เราก็จะส่งมอบของขวัญนะคะ
Die Verpackung kommt mir so bekannt vor vom letzten Jahr.
<laughs> Sag nichts oder so, bitte schön.
Ja, gib mir.
แล้วเขา
Ja, komm, gib mir. Komm, komm,
นี่มาเหรอเฮียนิ่ม
komm. Tada! Überraschung!
Warte.
Uh. Oh, guck
Ja, genau. Mach aufgeregt.
Wer hätte das gedacht?
Ja. So, zeige, zeige.
Oh, guck mal.
Gut gemacht.
Uh, very nice
เออ เออสวย
Pulli. Oh, da ist ja noch was drin.
Ich hab richtig gut ausgesucht.
Gucke mal. Ui. Oder?
Gut gemacht. อื
Mm.
มสวย
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ So gut gemacht.
Wunderbar.
Frohe Weihnachten.
Yeah. Frohe Weihnachten.
Jo. อะไรนะ แกะแล้วนะ Mache ich jetzt auf, ja?
Ja.
Hm, okay. So. Wow, มันเม็ดเล็กมาค่ะ
Was denn?
Wie sieht das aus? Yes?
Läuft schon.
Muss ich so sitzen? <laughs> So, darf ich jetzt aufmachen?
Ja.
Nicht meckern. Oh, bisschen äh, Schal, ne? Oder Pullover? Pullover?
Kochlöffel.
So, okay. Here we go, alles fertig. Oh, Karte. Meine Karte sagt, für meine ที่รักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Was ist da drin? Guck mal mein Gesicht gleich. Was ist das? Oh, schön. Gib's mir wirklich? ขอบคุณค่ะที่รัก ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ So, frohe Weihnachten.
Frohe Weihnachten, Merry Christmas.
เออ Merry Christmas ค่ะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ So see you next year.
Yeah, see you next time.
Yeah โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แมวฝากทุกคนติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวกับสามีด้วยนะคะ ช่องของเรานะคะ แมวเยอรมนี Lifestyle ค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงบัดนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Merry Christmas บ๊ายบา
Bye bye.
ย เจอกัน